ถ้าที่บ้านมีขวดครีมทาผิว ครีมนวดผม โฟมล้างหน้า หรือแม้แต่ขวดซอสเหลืออยู่ อย่าเพิ่งรีบทิ้งนะคะ วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนขวดเหล่านี้ ให้กลายเป็นกระเป๋าใส่ของเล็กๆ ที่ทั้งน่ารัก น่าพกใส่กระเป๋าไปใช้กันค่ะ เริ่มจากเลือกขวดครีมที่ขนาดกลางๆ หรือค่อนข้างใหญ่นิดนึง ล้างให้สะอาด แล้วเช็ดให้แห้ง จากนั้นตัดตรงฝาขวดด้านบนออก เพื่อใช้เป็นช่องเปิดสำหรับทำตัวกระเป๋าต่อมาให้ตัดลงไปตามแนวด้านข้างของขวด ตัดลงมาตรงๆ แล้วตัดตัวขวดทิ้งไปด้านหนึ่ง เพื่อทำฝาปิด หลังจากได้ฝาปิดแล้ว ให้กรีดช่องเล็กๆที่ฝาด้านบน และกรีดอีกช่องที่ฝาด้านล่าง ตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ สองช่องนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวล็อก เวลาปิดก็แค่สอดเข้าหากัน เท่านี้ก็จะได้ฝาปิดแบบพอดีตัว ไม่หลุดง่าย จากนั้นทาสี ตกแต่งตามลวดลายที่ชอบได้เลย รอให้แห้งสนิทก็ใช้งานได้แล้ว ใช้ใส่ของจุกจิกได้เพียบ เช่น หูฟัง สายชาร์จแบต ลิปสติก ยาเม็ดเล็กๆ หรือเครื่องประดับ ง่ายมากๆใช่ไหม ใช้เวลาไม่นานก็ได้ของใช้ใหม่จากของที่มีอยู่แล้ว ทั้งประหยัดทั้งช่วยลดขยะ แถมได้กระเป๋าใบเล็กพกสะดวกสุดๆค่ะ